ยิงหนีหาพ่อมึงไงเออคิด่มเก่าเหรอไอ้ตว์มันงีเยอเินวะขี้ไปเหี้ยเฮ้ยเ็บไปวะเอินขี้ป่ะมึงไเจเนไอ้เเนวไพี่โอ้โหอสิกนอะไรมเี้เหี้ยัวเหียวเ้ยเเินไวไอ้วยเยมึงพูดี้อะไรลิ้นลิ้นอะไรอ่ะลิ้นมึงหวยออะยออออ ไอ้สามวะวะสามวะเราคนคนคุณออกจากไอ้พื้นที่นี้ก็ได้ครับมันมันเสียงดังฮะเป็นห่วงครับเป็นห่วงกูถามมึงมีปากปะวะหรือมึงมีไม้ปะเจ๋งเล่ลับหลังของมึงอะพอเขามาต่อหน้ามันก็จะขูดปากเหมือนหมาเอาวหนูครเอาอะไรเย็บปากมวยวะเอาหนูเนปาลอะไหนยากูคนไหนเจ้ากู ใจเย็นเพื่อนเพื่อนใจเย็นคนถ่ายด้วยกันไว้เพื่อนเพื่อนเราคนถ่ายด้วยกันเว้เพื่อนไหนเพื่อนไหนเอาปูอะไปเคี่ยนเดือพเหรียญไปผัด่นวะเพื่อนเพื่อนใจเย็นเราคน่ด้วยกันใจเย็นเอบคุย

ตะฟัาไม่บอกไอ้เยี่ยมจะเอาไงอีกตัววะสัตว์ด่าใไปใช่อแมเนี่ยโดนหมดแล้วะไหนใค้จิ้มกูกูถามไม่สั่น์อันดเก็มยกมือได้ไอ้สัตว์คนไหจิ้มกูอ่ะเจนพี่พี่เจนพี่ผมขอพี่ขอสัตว์เงี้ยเอากูป้าขี้บาดมึงอ่ะขอขอมึงด้วยไอ้เหี้ยท้าท้ากูต่อยแต่อยาให้พี่มึงต่อยเลยเรียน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 ได้สัตว์เหี้ยเอาป้าเจนพี่พี่เจนพี่ผมขอพี่อย่าทำหน้าเสียวมึงะขอเป็นเหี้ยขอเคสเนี่ยขยับไม่หยุดอ่ะเอ้ยเชี่อหัวทอง มึงจะไอตั้มคุยเลยว่าเสียงอะแรงน้อยหมดแรงบบ้านก็มือไงมึงเป็นไม้หาพ่อมึงไงวะาร้อนหน่อยเฮียมึงเป็นไม้หาพ่อมึงไงโอ้ยเฮียโคตรแรงอะพี่ตับไม่ได้ว่ะพี่มึงมาดิไอ้ลูกกะหรี่เฮียเฮ้ยพี่เมึงเรียกมาสักทีดิมึงเรียกมาสักทีดิพี่มึงอะพี่เจนพี่มึงตึงแค่ไหนวะไอ้สัตว์พี่เจนพี่เจนเก่งแต่บนบ้านป่ะมึงอะเก่งแต่บนบ้านป่ะเฮียแม่มึงเดือดจัดมึงเดือดจัดอเฮีย นี่จะเป็นไข่ต้มนี่มันสุกแล้วไอ้เช่นะบิน10,000บินพันไปอาป่ะเอา่ไวตวดเติมนเหรียญแล้วป่ะไอ้เงี้ยบินพันแล้วป่ะบินพันแล้วป่ะใหกูแปลงไฟเป็นนะ่พวกมึงแล้นะขี้มาเถอิมพันแ่าป่ะม่เนเขาเขาว่าพูกเน่ะกูจะเอาข้มาขี้มาเทิร์นถัเินเจี่าเไม่เนจเน แต่ MP, พี่พี่จะเย็นพี่เขาถูกกันพี่อย่าลืมเลียเรียตูดให้เขาถูกกันพี <MP. S 2> ่อยากฟังเพลงขี้หอยแล้วขี้เลี้ยเรียตูดเลยเหรอไม่ไหลวละคนลุก็ข้าไปขี้อไม่ไหววะไม่ไหววะ